กำลังประกอบโต๊ะนะคะ จะมีลิ้นชักหนึ่งอันนะคะ เฮ็ดโต๊ะใส่ กาแฟค่ะ ลิ้นชักใส่กาแฟเครื่องดื่มนะคะ เพิ่มจะใส่ล้อเลื่อนข้างล่างด้วยนะคะจะได้ขนง่ายเลื่อนไปเลื่อนมาได้สะดวกนะคะ เอาความสะดวกสบายให้ลูกค้าได้ใส่สอยกัน ใส่สอยกันอย่างสะดวกสบายเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ
ฐานยึด
ฐานยึด งานเร่งค่ะพี่น้อง เร่งจนควันดำค่ะพี่น้องวันนี้ <laughs> แย่เข็มแย่เข็มว่างานเร่งงานด่วน เร่งจนควันดำด้วยนี่ <laughs> วิธีติดราง รางลิ้นชักนะคะ อันนี้ ดูกันชัดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีไม้ฉากนะคะ ไม้ฉากวัด ได้ส่วนนะคะ ปืดปืดปืด นี่ค่ะ ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมเนี่ยพี่
ดูฉาก
ดูฉาก
ถ้าไม่ได้ฉากนี้แย่เลย
ให้มันได้ฉากใช่ปะ
แมน
เออ นี่เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆเลยพี่น้องเนี่ยเข้มเราเป็นคนธรรมดาแหละแต่ว่าบ่ธรรมดาแหม
ธรรมดา
<laughs> เราเป็นคนธรรมดาแต่ว่าบ่ธรรมดานั่นแหมนะ <laughs> โกกีบ่รู้ว่าสิว่าจังใด <laughs> โอ้ยนั่งซะก่อนดอกเฮ้ย
9.5
นั่งซ้อมเบิ่งเกิน อันโกกีก็เบิ่งไปซั่นล่ะพี่น้องเบิ่งแนวใดกับ เบิ่งแล้วก็บ่เข้าใจดอกงานจังซี่ แต่ว่าเพิ่นหันไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็เข้าใจเอาโลดนั่นแหม เนาะอันอีกล่างหนึ่ง ติดล้ออีกเด้นี่ติดล้ออีกท่านได้แล้วนี่ติดล้ออีก ตัวจริงเสียงจริง นี่ล่ะเฮียเข้มตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง เอาคือว่ามีเสียง ใส่ <laughs> เห็นไหมดู <laughs> ตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง เราเป็นคนบ่ค่อยเว้าดอก แต่ว่าอย่าอยู่กันสองคนเลยเราเว้ามากอีหลี <laughs> คันอยู่สองคนแล้วเว้ามาก <laughs> งานที่ koki ช่วยช่างเข้มได้ก็คืองานรีวิวนะคะ ตามสภาพค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิราคาหนึ่ง
ค่าเดียวกันนั่นล่ะ
ตีราคาเดียวกันตี
ค่าเดียวกันโอ้เรา
<laughs> พี่น้องผู้ใด เฮียเข้มฟันธงแล้วพี่น้อง พี่น้องลูกค้าผู้ใดกะราคาซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีมาตรฐาน
<laughs> ราคามาตรฐาน
ติดกล้อง
มาเบิงวิธีการติดกล้องค่ะ ติดตั้งใส่กล้องนะคะ
ลิ้นชัก ลิ้นชัก
กล่องลิ้นชักนะนี่ นี่เด้เบิงคักๆโลดนี่ โอ้ สุดยอด มันจะมี top ด้านหน้าอีกใช่ไหมพี่
ฮะ
มันจะมี top ตรงนี้อีกใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ top เขาเรียกว่ากำบังข้างหน้า
ฝาปิด
เป็นฉาก แต่นี้เป็น top ข้างบนนะคะ
ทำได้แล้ว
โอ้ นี่ แล้วก็เอาหนาตัวนี้มาใส่นะคะ บัดที่นี่เฮาสิ มันมีมือจับบ่คะนี่
มี
เราจะมีมือจับอีกไหมเนี่ย
มี
จะทำมือจับหรือตรงไหน
มือจับ
เจาะมือจับใช่ไหม นี่พี่น้อง มีหอดมือจับพร้อมลิ้นชักเอาโผล่ออกมาดู ดึงออกมา
1,500คุ้มค่าครับ
ฮะ
คุ้มค่าครับ1,500
1,500เด้พี่น้อง คุ้มค่าแห้ง คุ้มค่าค่ะพี่น้อง ไม่หมด หลังเลย ไม่หมดเลยค่ะพี่น้อง
ที่ลินชักครับ
กำไรกะจ้าสิได้บ่ได้ค่ะพี่น้องก็เฮ็ดไปสั่นล่ะ ความสุขของเราเนาะ เบิ่งตารางนี่ก็หลายบาทแล้วเด้นี่ ไม่หมดโตหมดหลังเลยนี่ ท่านได้ทาสีพร้อม ราคา1,500นี่ทาสีพร้อมเด้พี่น้อง เบ้ยผู้ใดซื้อนี่ คุ้มค่าตาหน่ายค่ะ ตายไปกับคนพุ่นล่ะนี่ อายุการใช้งานแหม อายุการใช้งานนี่รับรองเลยหมู่เจ้าตายไปแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่นี่เอาบ่แม่นว่าเว้าบาปเด้ค่ะ ใส่ล้อให้พร้อมโอ้ยแต่อะไรนี่ ราคา1,500หาที่ใดบ่ได้พี่น้อง มีล้อใส่พร้อมนี่ท่านได้ใส่ล้อให้เบิ่งนี่ หมู่เจ้าไปซื้ออยู่ไสยังสิได้นี่เอา <laughs> ผัดว่าบ่ได้กำไรคือเฮ็ดดิ มันก็เป็นความชอบของเราเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้า มีหอดมือจับนี่มีหอดมือจับ ปึ๊บ นี่ลิ้นชักข้างในพร้อมนะคะ นี่ เหลือทาสีกับใส่ล้อค่ะ เหลือทาสีกับใส่ล้อนะคะ ให้เบิ่งมุมใกล้ๆเลยนี่ เพิ่นตัดอันลบเหลี่ยมแล้วด้วยนะคะ นี่เด้อ ลบมุมเนาะบอกบ่ถือ นี่เด้อพี่น้อง นี่ลบมุมแล้วเรียบร้อย ตอนนี้คัดแล้ว แล้วเพิ่นก็สิทาสีบัดที่นี่ นี่มีมือจับลิ้นชักนะคะ มือเปิด จุ่มเปิดด้วยนะคะ ให้เบิ่งคักๆกันนะ สวยงามมากๆเลย ขนาดท่านได้ทาสีได้นี่ ทาสีแล้วนวลอุ้มฮุบค่ะพี่น้อง เลียม่วงม่องพูนแล้ว นี่ เอาไปตั้งใส่หม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนค่ะ กาน้ำร้อนแล้วก็ อิหยังก็แนวใส่กาแฟเนาะนี่เนาะลิ้นชักนี่ก็ใส่กาแฟได้ ใส่เครื่องดื่มใส่แก้วโอ้ย
ของได้หลาย
นานาประโยชน์เลยนะคะ นี่ คุ้มคักคุ้มแน่ นี่คุ้มแห้งค่ะ คุ้มแห้ง
สร้างเก็บลืมเบิ่ง
สร้างเข้ม เอาเก็บของ เก็บของสร้างเข้มเอา